ก็สวัสดีแฟนเพจมวยสดทุกท่านครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่เวทีมวย RajadamnernWorldSeries ครับศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับ นี่ก็เป็นคู่แรกครับอยู่ในช่วงยกที่5ยกสุดท้ายครับ แดงนี่ F16 ครับส่วนน้ำเงินนี่เป็นทางด้านของซุปเปอร์แมนครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายยกที่5ครับยกสุดท้าย ก็หมดยก5ยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอกรรมการรวบรวมคะแนนครับ ก็หันไปทางด้านของมุมแดงครับก็เป็นทางด้านของ F16 ครับก็ชนะคะแนนทางด้านของซุปเปอร์แมนไปนะครับคู่แรกศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหลังเกมกันครับ
ผลการแข่งขัน F16 แก่นนรสิงห์มวยไทยนักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน ผลการให้คะแนนของคณะกรรมการทั้งสามท่าน กรรมการสุวิทย์กาลีชิตให้ฝ่ายแดง 49 คะแนนฝ่ายน้ำเงิน 48 คะแนน กรรมการชัยวัฒน์ศรีวัฒนาให้ฝ่ายแดง 49 คะแนนฝ่ายน้ำเงิน 48 คะแนนกรรมการ
ก็คะแนน3เสียงเอกฉันท์ครับก็49-48ครับทั้ง3เสียง
15น้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
55
นักกีฬาไม่เป็นไรครับ แพ้ชนะ ไม่ได้ยังไงล่ะลูก
มาแทนอีกน้ำหนักเยอะเกิน
น้ำหนักได้ค่ะพี่เหมือนที่นิ่มบอกอะค่ะ
116ก็ได้
ค่ะ
116 15 14นี่ได้ครับ
เนี่ยค่ะ
15ได้
ได้ค่ะ 14 ก็ได้
ครับได้ครับ 14ก็ได้ครับ
14ก็ได้12สบาย
ไปปล่อย55 54เอง
อันนี้แทบไม่ได้กินแล้วนะพี่ต้องกินไหม
น้ำหนักไม่ได้ทำเลย
น้ำหนักไม่ได้ทำเลยค่ะ
14 15แล้วกัน
ค่ะพี่ครับ
14 15พี่14 15
ค่ะ
เอามาวิ่งเมื่อเช้าเนี่ยก่อน ไม่ได้ทำเลย
ดีแล้วลูกเยี่ยม
ขอโทษได้
สุดยอด
ครับไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีมากต่อยดีละ
ว่าดีมากลูก มันก็ล่มดอกสุดท้ายมีปัญหาเลยนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดีแล้วลูก
สวัสดีน้องชายเป็นไงบ้างไปนี้
ครับผม เหนื่อย
เหนื่อยนะครับปกติเราต่อยพิกัดไหนได้
ปกติก็114 115ครับ
วันนี้ต่อยเท่าไหร่นะ
แต่ก่อนแต่ นี้มา118ครับ
ก็ปล่อยขึ้นมาเยอะเลย
ครับผม น้ำหนักไม่ทำด้วยครับเมื่อเช้ามาวิ่งเอาเลย
เมื่อเช้าเรามาน้ำหนักเท่าไหร่ได้
เมื่อเช้ามาเกิ
ปล่อยเกินนะ
ปล่อยเกิน
นมาปอนด์หนึ่ง
แต่เราคุมน้ำหนักไหมไม่ได้คุมปล่อยขึ้นมาเลย
ไม่ได้คุมเลยครับ ครับ
ปกตินี่เราต่อยอยู่114ประมาณนั้นใช่ไหม
ครับผม
ไม่ก็ปล่อยนี่แหละแต่ว่ามัน
ช่วงแรกๆช่วงกลับมาแรกๆช่วงกลับมาแรกต่อย 120 แต่พอ
คุยไปน้ำหนักปล่อยเขาน้อย ผมจะขอต่อย114 15 เขาไม่ขึ้นลิฟต์เขาเอามาแทนตลอด แต่ก็ต่อ118เจ็บอย่างนี้ไปก่อนนะ
อย่าลืมไอ้นี่นะ
วันนี้รู้ตัวกี่วันอ่ะ
รู้ตัว
รู้ตัว2-3 วันนี่แหละ2 วัน
สองอ๋อ
ก็ซ้อมมีรายการอยู่วันที่5ต้องการต่อเนื่องหน่อย
ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าต่อยดีนะครับ อยากขอโทษใครบ้างครับน้อง
ขอโทษ นะนิ่มขอโทษ พอดีครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเยี่ยมละ
ขอโทษนะพงษ์ ขอโทษแป๊ดครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังครับ
ไฟครับ ไฟหน้าขอพิกัดเท่าไหร่นะ
ขอ115
ขอ115โอเคฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยน้อง
ขอโทษครับที่ทำให้ผิดหวัง
โอเคขอบ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้
คุณมากครับ
ครับ
นี่ก็เป็นทางด้านของซุปเปอร์แมนครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ F16 กันครับ ก็น้องเขารู้ตัวไม่กี่วันครับแล้วก็น้ำหนักนี้ไม่ได้ทำนะปล่อยมาครับปล่อยมาต่อยนะครับ ต่อไฟต่อไปนี่นั่งขอก็ประมาณ115 116นะครับ น้ำหนักนี้คือว่าใหญ่ไปนะครับ สวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีครับ
เรามั่นใจช่วงไหน
ประมาณยกสามนะ
เราชนะมากี่ไฟแล้ว
ประมาณ7ไปได้
6 ไฟแล้ว
7ต่อไป7ไปครับ
เราพิกัดไหนที่เราถนัดพิกัดนี้ไหม
119
119วันนี้รับเท่าไหร่นะ
ครับ
วันนี้รับน้ำหนักเยอะป่ะ
ก็ทำเยอะครับ
ช่วงเมื่อเช้าอ่ะ
ลดเยอะ ลดเยอะ
ลดเยอะ น้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่ได้
58ครับ
58ไฟต่อไปนี่อยากจะเจอใครไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ไฟนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณ FC กับพ่อแม่ทางบ้านครับ
ก็ฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยเนาะ
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะ
โอเคขอบคุณมากครับ นี่ก็เป็นทางด้านของ F16 ครับ คู่แรกศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับก็เป็นทางด้านของ F16 เอาชนะคะแนนทางด้านของซุปเปอร์แมนไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามคู่ที่2บนเวทีกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูหลังเกมกันต่อไปครับ